สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ ใครที่เป็นสายเกมเมอร์เป็นคอเกมตัวยงนี่ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ เพราะวันนี้ผมมีจอยตัวใหม่ล่าสุดจาก GameSir มาแนะนำครับ บอกเลยว่าออกใหม่นี้ต้องมีอะไรที่มันเฟี้ยวแน่นอนครับ นี่คือ GameSir ใน Cyclone Series นะครับ นี่คือ GameSir Cyclone T สี่ C และ T สี่ C Pro ครับ มีตัวธรรมดาตัว Pro ด้วย
ห้าห้าห้า Infinity.
ทั้งสองรุ่นนี้แทบจะไม่ต่างกันเลยครับ ต่างกันที่สีหยอกหยอกหยอกไม่ใช่ครับ ตัวธรรมดาจะเป็นสีขาว ตัว Pro จะเป็นสีดำนะครับ ส่วนที่แตกต่างกันก็คือตัว Pro เนี่ยจะมีเป็น ยู เอส บี ที่เสียบเข้ากับตัว pc ของเรานะครับทำให้เชื่อมต่อแบบ สองจุดสี่ จี ได้แบบ low latency นะครับ คือแบบ delay ต่ำมากๆนั่นเองนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเล่นแบบเป็นเป็น wireless เป็นไร้สายมากๆอย่างนั้นนะครับ ตัวนี้จะดีกว่านะครับ ตัวนี้จะไม่มีมาให้จะเป็นแบบธรรมดา แต่การเชื่อมต่อทุกอย่างอื่นมีหมดเลยทำได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ มาเดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูดีกว่าครับว่าได้อะไรมาบ้างแล้วก็ลองเล่นกันเลยครับ บอกเลยนะครับว่าหลากหลายมากเล่นได้กับทุกแพลตฟอร์มเลย แล้วตัวที่จอยอ่ะคือผมจับดูแล้วปุ่มอะไรมันเต็มไปหมดเลย มันแบบแทบจะกดได้รอบตัวเลยนะครับโหดจริงอ่ะมาเรามาดูกันครับ แอบเสียดายเหมือนกันนะครับที่เลือกสีไม่ได้ครับ ถ้าเกิดใครอยากได้ตัว Pro ก็ต้องเป็นสีดำเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวธรรมดาก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ ไม่เป็นไรมันก็เหมือนกันแหละนะครับ มาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่าครับ ว่าซื้อมาหนึ่งกล่องได้อะไรมาบ้างนะครับ นี่ครับ ก็ตามแบบฉบับ GameSir เลยมาแหละอะไรก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าก็จะมีตัวสายไฟนะครับเป็น Type C ข้างหนึ่งแล้วก็ ยู เอส บี ข้างหนึ่งต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับอ่า ตัวจอยของเรา อ่านะครับปั๊บอ่าไม่ได้มาเพิ่มอีกบ้าง โอเคแน่นอนครับก็จะต้องมีคู่มือใช่ไหม อ่า อ่าใช่ครับก็จะมีคู่มงคู่มือต่างๆนะครับ อันนี้คือตัวธรรมดา แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Pro ตัวนี้นะครับ นี่ของด้วยจะไม่เหมือนกันเลย แต่มีเพิ่มเติมมาคือตัวนี้นะครับ มีเฉพาะรุ่น Pro เท่านั้นนะครับถ้าอยากใช้ตัวนี้ครับเป็นรุ่น Pro ตัวนี้ก็คือตัวที่เราจะต่อกับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือ pc ของเรานะครับ แล้วมันจะทำให้การเชื่อมต่อแบบไร้สายเนี่ย มันจะเรียกว่า low latency หรือเรียกว่าไม่มี delay นั่นเอง delay แบบต่ำมากๆ แทบจะเหมือนต่อสายได้เลยพูดง่ายๆนะครับ ที่เหลือสายเสืออะไรทุกอย่างคู่มือมีหมดเลย แค่นี้ต่างกันแค่ไอ้ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นเองครับ ตัวนี้ตัวทำให้ราคาต่างกันด้วยสองอันนะครับ <laughs> แต่ก็แน่นอนครับสำหรับคนที่ต้องการแบบเนี้ยก็คือดีครับตัวเดียวจบเลยไม่ต้องเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครซื้อมาตัวนี้ไป แต่ว่าอยากจะได้เนี้ยมันซื้อแยกต่างหากได้ไม่มีปัญหานะครับไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่มีอะไรเขามีทำให้พร้อม GameSir คิดมาให้พร้อมจบแล้วนะครับอ่ามานี่นะครับสองตัวนะครับอ่านี่เรียงให้เรียบร้อยนี่ อ่านี่นะครับคือตัวธรรมดานี่คือตัว Pro นี่เออก็เหมือนกันเลยนะครับทุกอย่างเหมือนกันไม่มีอะไรเลยครับหน้าหลังทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะทั้งหมดเลยนะอ่า คราวนี้ครับเรามาดูรอบตัวก่อนดีกว่านะครับ กดเปิดไหมอ่านี่ครับเห็นไหมครับ มีไฟกระแป๊บกระแป๊บกระแป๊บครับจริงๆแล้วมันเป็นสีแดงนะ แต่ว่าภาพที่ออกไปไม่รู้สีเป็นยังไงแต่นี่คือสีแดงนะครับ ก็ดูนะครับปุ่มเยอะมาก ปุ่มแน่นอนครับ A B X Y เนี่ยมีครบหมดนะครับอนาล็อกซ้ายขวาตัวแบบควบคุมทิศทางสีนะครับ ปุ่ม M ปุ่ม Home ปุ่มอะไรผมไม่แน่ใจที่เรียกสตาร์อะไรประมาณนั้นนะครับ ด้านหลังนี่ปั๊บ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 สี่ตัวนะครับ แล้วก็จะมีด้านล่างนี้เป็นปุ่มแบบมันเชื่อมต่อ Wi-Fi Wireless อะไรพวกนี้นะครับ ด้านหลังครับขึ้นมีปุ่มล่างนี้อีก โอ้โหปุ่มเยอะมากครับบอกเลยครับว่าปุ่มรอบตัวเลยจริงๆนะครับนี่ แล้วก็จะมีตรงนี้ครับนี่มันเป็นตัวที่กันลื่นสังเกตไหมครับนี่ อาจจะเห็นไม่ชัดสีดำก็ได้นะนี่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 เห็นไหมครับ อ่ามันจะแตกต่างกันครับตรงนี้เป็นตัวเนียนๆครับพอมาตรงนี้ปุ๊บมันจะเป็นแบบเหมือนอ่าเหมือนด้ามปืนนึกออกไหมด้ามปืนที่ถืออ่ะมันจะแบบฝืดๆอันนี้เปิดแสงให้ดูก่อนอ่าอันนี้อันนี้ผมเลือกเป็นไม่เป็นบลูทูธอยู่วันก่อนลองลองใช้ดูนะครับมันจะสีแตกต่างกันไม่เป็นไรอ่ะนี่ครับนี่ มันจะเป็นกันลื่นครับตรงนี้ตรงนี้จะเป็นเรียบๆนะครับก็ทำให้แบบถนัดมือสังเกตดีนะครับกันลื่นจะอยู่อย่างนี้ อ่าเห็นไหมอ่า อือปึ๊บนี่เห็นนะอ่าสีดำสีขาวเหมือนกันนะครับนี่รอบตัวเขาเป็นแบบนี้เลยนะครับจอยนี้เล่นได้กับอะไรบ้างครับแน่นอนครับคอมพิวเตอร์ pc อยู่แล้วครับหนึ่งเล่นได้อยู่แล้วครับสอง Switch ครับ Nintendo Switch ก็สามารถเล่นได้นะครับเชื่อมต่อได้เลยแน่นอนครับต่อไป Xbox อยู่แล้วเล่นได้ชัวร์ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับนอกจากนั้นนะครับจะเป็นโทรศัพท์ Android iOS ได้หมดเลย Apple iPhone Tablet เนี่ยได้หมดเลยทุกอันมันสามารถเชื่อมต่อเล่นได้หมดเลยนะครับเพราะการเชื่อมต่อเขาหลากหลายมีทั้งแบบสายมีทั้งเป็นแบบ wireless แล้วก็เป็นแบบบลูทูธนะครับต่อได้หมดเลยโอ้โหบอกเลยตัวเดียวรับจบครบทุกกระบวนการนะครับเล่นได้กับทุกแพลตฟอร์มเลยทีเดียวนะครับแล้วเรามาฟังเสียงของเขาดีกว่านะครับเวลากดนะครับเริ่มจากตรงตัวอนาล็อกก่อนเลยเนี่ย แต่จะไม่ค่อยมีเสียงมันต้องแบบกระแทกข้างๆ <laughs> อ่านี่ตัวปุ่ม นี่นะครับใช่ไหมครับอ๋อผมลืมบอกไปครับตรงนี้มีช่องเป็นเมาส์สำหรับเสียบมาไม่ใช่เมาส์เสียบเมาส์นะครับช่องที่สำหรับเสียบขาตั้งมือถือเนี่ยพูดง่ายๆแล้วขาตั้งมือถือมาเสียบเข้าตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ต่อมือถือบนหัวนี้ได้ด้วยนะครับลืมบอกไปตรงนี้นะอ่าแล้วก็นี่ช่องเป็น ยู เอส บี Type C นะครับนี่ยังเฟี้ยว อ่า ซึ่ง GameSir ที สี่ Cyclone และ Cyclone Pro นะครับ มันจะต้องเชื่อมต่อกันเล่นด้วยแอป GameSir ตัวนี้นะครับหรือแอปตัวนี้มาแล้วก็เชื่อมต่อผ่านแอปตัวนี้ได้นะครับ เมื่อเข้ามาในแอปก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็แล้วก็เชื่อมต่ออะไรให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยครับ เราจะสามารถควบคุมได้เนี่ยลอง test ดูก่อนก็ได้นะครับอ่านี่นะครับ มันจะมี test ให้ดูว่ากดอะไรแล้วมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ครับผมเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ดูครับนี่เห็นไหมสามารถควบคุมได้ครับป๊าบป๊าบป๊าบเห็นไหมครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่คือ test ดูครับว่ากดได้ไหม อ่ากดได้ครับเห็นไหม Select Start นี่กดไว้ อ่านี่ควบคุมได้ตรงนี้นะครับที่สำคัญครับคือเราก็สามารถปรับแต่งอะไรทั้งหมดได้จากตรงนี้เลยด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวในการควบคุมตรงนี้นะครับ เราจะเลือกได้นะครับว่าจะต่อเป็นแบบ Xbox หรือว่าเป็นแบบ Switch ก็ได้นะครับผมให้ดูที่หน้าจอเลยแล้วกันนะครับอ่านี่ นะครับเราสามารถเลือกได้นะครับจะเอาแบบไหนก็กดเลือกได้เลยนะครับพิธีการลง stick ตรงนี้อ่าเห็นไหมครับก็สามารถควบคุมปรับได้ครับปุ๊บเราจะเอาแบบอ่าเป็นอย่างนี้ตรงนั้นตรงนี้อะไรมันปรับได้หมดเลยตรงนี้ปรับได้หมดเลยนะครับสับซ้ายขวาอะไรได้หมดนะครับ trigger จะมีความแรงในการกดดูนะครับผมกดไปเห็นไหมกดนิดเดียวมันก็จะนิดเดียวครับกดเยอะเต็มก็เต็มอะไรอย่างนี้ครับมันสามารถเลือกได้นะครับว่าเอ้ยเอาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยโอ้ดีมากดีมากนะครับต่อไปก็ระบบการสั่นอะไรอย่างเงี้ยก็มีเรื่องหมดเลยนะครับปรับเลยจะเอาสั่นมากสั่นน้อยจะอะไรเงี้ยคือทุกอย่างครับปรับผ่านแอป GameSir ตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งแอปนี้ก็โหลดได้ทาง Play Store หรือว่า App Store เลยนะครับก็เข้าไปโหลดก็พิมพ์ว่า GameSir เจอขึ้นมาเลยครับนี่แล้วก็ เชื่อมต่อ เราก็ต้องเข้ามาแอปแล้วเชื่อมต่อกับตัวจอยของเรานะครับเพื่อปรับต่างๆทุกอย่างทั้งหมดในนี้ mapping ตรงนี้ให้จบพร้อมแล้วก็เข้าเล่นเกมได้เลยนะครับเพราะว่าในตัวแอปเนี่ยมันก็จะมีเกมมาให้ด้วยนะครับนี่เราพิมพ์ค้นหานี่เกมอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเวลาเราเล่นนะครับเราเข้าผ่านทางนี้เข้าผ่านทางเกมทางในนี้แล้วมันจะแบบ mapping อะไรให้พร้อมเลยคือเราก็สามารถเล่นได้เลยทันทีนะครับเกมก็เยอะมากนะครับเยอะมากทั่วไปทั่วไปนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเกมอื่นๆที่มันอยู่นี้เราอาจจะต้อง mapping ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยก็จะใช้เวลายากหน่อยหนึ่งก็ต้องควบคุมนิดนึงแต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดต้องการเล่นจริงๆก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเกมนี้เนี่ยก็คือมันจะมีให้พร้อมนะครับแล้วก็เนี่ยหาโหลดเล่นได้เลยเกมนั้นก็มีหมดเลยเห็นไหมครับ Apex Genshin เนี่ย Diablo มีหมดเลย Call of Duty ก็มีเห็นไหมครับนี่ผมชอบ พี ยู บี จี พี ยู บี จี Free Fire มีหมดเลยทุกอย่างธรรมดานะครับเล่นได้หมดเลยนะอ่าประมาณนั้นนะครับ อ่ามาครับเริ่มต้นเดี๋ยวผมเล่นในมือถือก่อนละกันนะครับเชื่อมต่อกับบลูทูธนะครับอ่านี่คือ Arena Breakout นะครับโอเคมาเริ่มเล่นกันดูนะครับอันนี้คือผมก็เพิ่งได้มาเล่นไม่นานนะครับยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นอยู่นะครับเอาไป ลองเล่นดูนะครับเออ feel เหมือนเล่นเกมแบบในคอมพิวเตอร์สมัยก่อนเลยนะครับมีเป็นจอยในใน PlayStation อะไรอย่างนี้นะครับ ดูครับเขาบอกว่าให้เรานี่ต้องรอบยิงนะครับเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอ่ะ โอเค แม่นเล็งแม่นแม่นปึ้มเรียบร้อยอ่ะอ่า โอเคเออได้อยู่นะครับ feel ได้อยู่ <laughs> อารมณ์แบบเหมือนเราปฏิบัติการอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยสนุกด้วยความที่มันเป็นจอยเลยแหละนะจากที่ปกติเรากดที่หน้าจอดูนี่มีอะไรบ้างไม่มีของครับมาไปแต่ปกติเราต้องใช้นิ้วกดที่หน้าจอใช่ไหมครับนี่เราก็สามารถใช้มือแบบนะควบคุมตรงนี้ได้หมดเลยครับสนุกดีเออผมชอบนะครับส่วนตัวผมชอบนะได้ feel เหมือนเล่นเกมเพย์สมัยก่อนเหมือนที่บอกนะครับแม้จะหน้าจอเล็กไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับสมัยนี้เล่นได้หมดแหละผมว่า <laughs> เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราลองไปดูแบบที่ในคอมพิวเตอร์ดีกว่านะครับเล่นแบบเต็มคาราเบลนะครับดูว่าเป็นยังไงอ่ะคราวนี้มาลองเล่นในคอมพิวเตอร์ดูดีกว่านะครับผมต่อด้วยตัวอ่า ยู เอส บี ตรงนี้เลยนะครับลองดูว่าเอ้ยมันจะได้จริงหรือเปล่านะครับเออได้อยู่ได้อยู่นะครับคอมกระตุกนิดหน่อยไม่มีปัญหานะครับไปอ่ะลองดูฮึบ อ๋อเออเออได้อยู่ โอเคครับไอ้ปึ๊บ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 เออเออได้อยู่ ถือว่าเล่นได้อยู่นะครับอ่าโอเคเลย ก็เรียกได้ว่า low latency จริงๆครับ ผมไม่ค่อยรู้สึกถึงความ delay เท่าไหร่เลยนะครับ ก็คือกดเดินก็เดินกดยิงก็ยิงกดเล็งก็เล็งอย่างนั้นเลยนะครับ ว้าว มีของเฟี้ยวมาให้เราปวดหัวเพิ่มอีกแล้วนะครับเผื่อใครกำลังมองหาจอยเล็งจะซื้อจอยสักตัวอยู่ครับอ้าวมีตัวนี้มาให้เราตัดสินใจเพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วครับ คือมันเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย เพิ่งจะเปิดตัวเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาเนี่ยประมาณวันที่เจ็ดนะถ้าจะไม่ผิดนะครับ เพิ่งเปิดตัวไปเลยนะครับ แน่นอนครับว่าอะไรที่เปิดตัวมาต้องแบบเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่เป็นของที่ใหม่อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆกำลังคิดที่จะซื้อจอยเกมสักอันก็ฝากตัวนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนด้วยนะครับฝากไว้ตัดสินใจด้วยเพราะว่ามันก็โอเคอย่างที่เห็นไปนะครับ GameSir นี่เขามั่นใจอยู่แล้วเรื่องพวกนี้เรื่องพวกเกมอุปกรณ์เสริมเกมพวกเนี้ยมีทุกอย่างและแบบครอบคลุมแล้วก็พัฒนามาตลอดนะครับยังไงก็ลองดูได้ถ้าเกิดสนใจนะครับผมได้สินค้าไว้ให้ใต้วิดีโอไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลึกกว่านี้ได้ ผมก็ไม่ใช่คนที่เล่นเกมหนักมากที่จะอธิบายได้ละเอียดขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันได้ของเฟี้ยวๆแบบนี้มาก็อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนั่นเองนะครับอ่ะเราไปดูกันได้นะครับ ตัวนี้นะครับย้ำรุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือ GameSir ที สี่ Cyclone นะครับ ตัวธรรมดาสีขาวตัว Pro สีดำนะครับ ตัว Pro ที่เพิ่มมาก็คือจะมีตัวนี้ครับอ่าเป็น ยู เอส บี ที่มันเป็น wireless ที่เป็น low latency นะครับ ตัว Pro นะครับ ตัวธรรมดาจะไม่มีแต่ซื้อแยกได้นะครับสองรุ่นนี้ยังไงก็จัดไปได้นะครับ ถ้าสนใจ ก็ขอให้เพื่อนๆที่ซื้อไปนะครับกลายเป็นโปรเกมเมอร์เลยเล่นกับใครก็ชนะไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าจอยสเกลไงใช่ไหม นะครับครับเดี๋ยวมาเจอกันวิดีโอหน้านะครับถ้าเกิดมีของเจ๋งๆแปลกๆใหม่ๆเดี๋ยวผมจะจับมารีวิวเพื่อนๆดูอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงเจอกันวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ ไปเล่นเกมต่อดีกว่า เกมอะไรกันเนี่ยเนี่ย ขับรถยิง